รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การ์ตูนวรรณคดีจีนเรื่องไซอิ๋วตอนแผลงฤทธิ์เมืองสวรรค์ตอน2
อร่อยจังเลยของกินเยอะแยะเต็มไปหมด โอ้โห มา มา
มา
เร็ว
สนุกจังเลย คลี่ธงออกมาดูหน่อยเร็วๆฮะ
เร็วๆจัดการเลยจัดการเลย
ว้าวผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าเหรอ <laughs> ยอดเยี่ยม
พวกเราไม่ต้องกลัวใครอีกแล้วไม่ต้องกลัวแล้ว
โอ้รวมทั้งเง็กเซียนฮ่องเต้ด้วย
ผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าจงเจริญผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าจงเจริญผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าจงเจริญ
มันบังอาจเรียกตัวเองว่าผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้า
ข้าสั่งหลีเทียนอ๋องนำทหารไปกวาดล้างพวกมันแล้วเอามาดิ พวกเราดูการจับกุมเจ้าลิงวอกทางกระจกวิเศษกันดีกว่านะ
ฟังให้ดีนะโอบล้อมหัวกัวซัน
ครึ้มเชียว
เทพขวานยักษ์
อยู่ครับ
เจ้าเป็นแม่ทัพแนวหน้า จับเจ้าลิงวอก
ไม่มีปัญหาขวานยักษ์กับข้าเล่มนี้ไร้เทียมทานจับลิงวอกได้อย่างสบาย
ทุกคนระวังตัว นี่
ระวังระวัง
ตายซะเถอะลิงวอก
ฮ่าฮ่านี่
เฮ้ย
โอ้ย
<laughs> เทพขวานยักษ์ฆ่าปีศาจลิงแล้ว
ฮะ
อ๋อ
เฮ้ย <laughs> ข้าอยู่นี่เข้ามาอีกสิ
เฮ้ยไหน
<laughs>
ว้าย
ในที่สุดปีศาจลิงก็ถูกฆ่าตายซะแล้วสินะ
ฮ่า ข้าปล่อยให้เจ้าสับสองทีตอนนี้ตาข้าแล้วล่ะ อย่าหนีนะย่า
เฮ้ยนี่โอ้ยโอ้ย
ยังมีอีกย่า
โอ้ยโอ้ย โอ้ยขวานของข้า
ครั้งที่สาม ระวัง
โอ้ย
ย่า เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ย่า
โอ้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  โอ้ ยไปแล้ว
กลัวแล้วใช่ไหมกลับไปรายงานเถอะ
โอ้ยข้าน้อยสมควรตายเก็บปีศาจลิงไม่ได้
นาจา
อยู่ครับ
เจ้าไปจัดการ
ครับพระบิดา
เทพขวานยักษ์ยังแพ้เลยอ่ะเด็กเล็กๆจะสู้ได้เหรอ
ได้แน่นาจาเป็นเด็กก็จริงแต่เก่งกล้า
ถ้าเขาปราบปีศาจลิงได้ข้าจะเชิญเข้ามางานลูกท้อด้วย
ดีดีมาก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยยะเฮ้ย
ช้าก่อน
ฮะ
นี่เป็นกระบองพิเศษที่เจ้าเอามาจากอ๋องมังกรใช่ไหม
ตาแก่นั่นเห็นมันเป็นเหล็กสับปะรังเคนี่
เพราะกระบองด้ามนี้เง็กเซียนจึงสั่งให้จับเจ้าหรือ
ฮ่าเขาไม่มีสัจจะเอง
ข้าก็เกลียดมังกรเฒ่าเหมือนกัน
งั้นเจ้ามาดูกับข้าทำไมเล่า
พระบิดาสั่งให้มาจึงต้องมา ได้ยินว่าม้าที่เจ้าเลี้ยงทำให้หวังหมู่หกคเมน
ใช่แล้วนางจึงอยากจับข้าเข้าคุกหลวง
นาจาจับมันไว้เร็ว
ฮะ
พวกเราตีกันเล่นๆ
เยี่ยมเก่งกล้าจริงๆ
เฮ้ยยะเฮ้ยเฮ้ย นี่นี่ เฮ้ย ยะ เฮ้ยเฮ้ยยะ นี่น้องชายไปเที่ยวถ้ำม่านน้ำของข้าดีไหม
ก็ดี นี่
เฮ้ย เฮ้ย
ลั่นกลอง
งอ อืมอ๋อ
โอ้ ที่นี่ผลไม้ดีๆตั้งมากมาย
มาลองชิมดูหน่อย
อ๋อ
เอา
ปีศาจลิงหมดฤทธิ์แล้วแน่ๆ
น้องชายพวกเราออกไปได้แล้วไม่งั้นพวกเขาจะจับได้
เดี๋ยวข้าจะแกล้งทำเป็นบาดเจ็บแล้วก็ถอยกลับไป
ก็ได้ก็คงจะต้องทำอย่างนี้ ลาก่อนนะ
โอ้ยโอ้ยพระบิดา
เอาเจ้าก็แพ้ด้วยเหรอ
ปีศาจลิงนี่ร้ายกาจจริงๆ
งั้นถอยทัพก่อน
บอกเอ็กเซียนที่ข้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าแน่แล้ว
อ๋อ
ถวายบังคมเง็กเซียน
อะไรกันอ๋องหลีทหารทั้งกองทัพยังปราบลิงวอกไม่ได้อีกเหรอ
ปีศาจลิงนี้มีอิทธิฤทธิ์ล้ำเลิศขอโปรดเพิ่มกำลังพลมากหน่อย อย่าสู้กันอีกเลยเง็กเซียนในเมื่อเขาอยากเป็นผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าก็ตามใจเถอะ
อะไรนะถ้าแต่งตั้งลิงวอกนี้แล้วงั้นมันก็ตีตัวเสมอข้านะสิจริงหรือไม่ล่ะ
ไม่หรอกเพียงแต่ในนามเท่านั้นหากยังก่อเรื่องขึ้นอีกอยู่ในตำหนักฟ้าก็ยังจับได้
เทพไปพูดถูกแล้วล่ะน่าจะลองดูนะ
ก็ได้ก็ได้งั้นเทพไทยไปท่านตอนลำบากอีกเที่ยวแล้วเหรอนะ
รับด้วยเกล้า นี่อุ้ย สนจริงๆอย่าเกเรนะไปรายงานไต้อ๋องเร็วๆ
ท่านมาทำไมอีกเนี่ย
มาส่งข่าวให้ไต้อ๋อง
ไป เร็วๆหน่อยสิ
ช้าๆหน่อยสิ
เดินเร็วๆ
คารวะไต้อ๋อง
เจ้าเป็นใครอ่ะ
ข้าเทพไทยไปยังไงเล่า
ฮะครั้งก่อนท่านนี่แหละหลอกลวงข้า
เง็กเซียนจะแต่งตั้งท่านเป็นผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าเชิญท่านไปตำหนักฟ้าอีกครั้ง
ข้าไม่ไปหรอกพวกท่านจะจับข้าเข้าคุกหลวงไม่ใช่หรือไง
นั่นเป็นความผิดของหมาเทียนจินตอนนี้เง็กเซียนสร้างจวนผู้ยิ่งใหญ่ไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วล่ะ ท่านไต้อ๋อง
พวกท่านโกหกข้าอีกแล้วเหรอ
<laughs> เปล่านะไต้อ๋องถ้าโกหกท่านอีกท่านกลับมาได้นี่
อ๋อ จริงด้วยสิงั้นก็ไปเลย
โอ้ไต้อ๋องนี่แหละจวนผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้ามีคนรับใช้มากมายด้วยคราวนี้ท่านน่าจะพอใจแล้วล่ะมั้งไต้อ๋อง
ว้าว
<laughs> ด้านนี้เป็นสวนท้อเง็กเซียนกลัวท่านคิดถึงหัวกัวซันจึงมอบให้ท่านดูแลสวนผลไม้นี้เป็นพิเศษ
งั้นข้าไปดูหน่อย
เดี๋ยวรอก่อนสิ ด้านนี้ 3,000 ปีออกดอกครั้งเดียวอีก 3,000 ปีลูกท้อถึงสุกผู้ใดทานแล้วก็จะเป็นเทพได้ <laughs> ส่วนตรงกลาง 6,000 ปีออกดอกครั้งหนึ่ง
ตั้ง 6,000 ปีเลยเหรอ
อีก 6,000 ปีลูกท้อถึงจะสุก
โอ
ผู้ใดทานแล้วอายุมั่นขวัญยืนส่วนด้านใน
้
9,000 ปีถึงจะออกดอกอีก 9,000 ปีลูกถึงจะสุก
โอ้
วิเศษจริงๆ
ฮ่า
ผู้ใดทานแล้วจะหายไข้หายป่วยอยู่ยงคงก้ระพันด้วย
โอ ยอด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 ข้าชอบกินลูกท้อที่สุดเลยนะเนี่ย
ทานไม่ได้นะไต่อ๋อง
ทำไมกินไม่ได้อ่ะ
คือว่าเพราะว่าลูกท้อ มันมีพิษนะสิ
มีพิษเหรอ
ก็ใช่นะสิจะต้องรอถึงวันจัดงานลูกท้อเจ้าแม่หวังหมู่ใช้น้ำยาล้างแล้วถึงจะทานได้รู้ไหม
เห็นแล้วกินไม่ได้อะเซ็งจริงๆเลย
<laughs>
อืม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  งอ อ๋อ อืม ฮะอืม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  อ๋อ อ่า อ๋อ อืม หนอนนี่ฮ่า ฮ่า เมื่อ มีหนอน แสดงว่าลูกท้อไม่มีพิษ เทพไทยไปโกหกข้า เฮ้ นอน อืมอืมงอน เอ้ยฮ่าเฮ้ยฮ่า ย่า ฮ่า ฮ่า เอ๊ะเต็ม
ผู้ยิ่งใหญ่
ผู้ยิ่งใหญ่ผู้ยิ่งใหญ่
เข้ามาแล้ว อ๋อ
เจ้าแม่หวังหมู่สั่งให้มาถามว่าลูกท้อในสวนสุกหรือยัง
ไม่น่าถามเลยอร่อยมากๆอ่ะ
อร่อยมากหรือ
อร่อยมากเหรอ
คืออย่างนี้เขาบอกว่าลูกท้อในสวนมันหอมเหลือเกินพระเจ้าเจ็ดนางฟ้าวันนี้ทำไมขาดไปคนหนึ่งอ่ะ
ท่านถามถึงน้องเล็กเหรอ
ใช่แล้ว
นางป่วยค่ะ
นางเป็นโรคอะไรอ่ะ
น้องเล็กเป็นไข้แถมยังท้องเสียด้วย
พระเจ้ารอเดี๋ยว เฮ้ยข้า อ่ะมอบลูกท้อนี้ให้นางกินนะสามารถรักษาโรคได้อะ
ไม่ได้ไม่ได้พวกเราเป็นแค่นางฟ้าทานลูกท้อทิพย์ไม่ได้
ทุกคนเสมอภาคอ่ะป่วยแล้วก็ต้องรักษา
ถ้าเธอแม่ทรงทราบจะต้องขังคุกแน่แน่
ไม่ต้องกลัวบอกว่าข้ามอบให้ก็ได้แล้วนางก็ไม่เกี่ยวเอาไป
<laughs> ยอดจริงๆฟาบาทรงมอบหมายให้ปีศาจลิงดูแลสวนท้อมันคงอยู่อย่างสงบแล้วล่ะ
ก็มันเป็นลิงนี่นะ แต่ว่าพวกเราก็จะชะล่าใจไม่ได้
<laughs> เรื่องนี้แน่นอน
เป็นไงบ้างน้องเล็กเขายังชั่วหรือยัง ผู้ยิ่งใหญ่มอบให้ทานแล้วก็จะหายป่วยนะ
ไม่ได้ข้าไม่บังอาจทานทอทิพย์เอาไปคืนเขาเร็วๆเข้า
เขาบอกว่ามีอะไรเขาจะรับผิดชอบเองเจ้าทานเถอะไม่เป็นไรหรอก
ไม่ได้ไม่ได้
ทานสิ
ไม่
ทานเถอะนะ
ไม่
เจ้านี่เองนกแก้ว
แม่นางหงได้ยินว่าแม่นางจือป่วยเจ้าแม่สั่งให้มาเยี่ยมนางหน่อยนะ
ไม่ต้องหรอกแม่นางจือใกล้จะหายดีแล้วเชิญท่านกลับไปเถอะ
หายดีแล้วถ้างั้นข้าก็ลาละนะ
น้องเล็กทานเร็วๆสิ อย่าให้ใครเห็นเข้าละ
ข้าจะต้องฟ้องเจ้าแม่
จือยีคารวะเจ้าแม่
จือยีเจ้าหายดีเร็วจริงๆนะ
ข้าพึ่งบารมีเจ้าแม่ค่ะ
เหลวไหลบอกมานะเจ้ากินยาวิเศษอะไรกันแน่
เปล่าไม่ได้กินค่ะ
ร้ายนักเจ้าขโมยกินท้อทิพย์แล้วยังปากแข็งอีกคุกเข่าเดี๋ยวนี้
ข้าน้อยสมควรตายขอโปรดให้อภัยด้วย
เจ้าเอาท้อทิพย์มาจากไหน หือ
ข้าน้อยอยากบอกแล้ว
ปล่อยนางพูดมาเร็ว
ข้าน้อยขโมยมา
ขโมยได้ยังไง
คืนนั้นข้าน้อยเห็นผู้ยิ่งใหญ่นอนหลับก็เลยขโมยมาลูกหนึ่ง
เจ้าก็รู้กฎของที่นี่ทหาร
ครับ
เอาตัวไปคุกหลวง
อ้าวผู้ยิ่งใหญ่
เอ๊ะ ฮะ
อ๋อนี่ท่านกำลังฝึกวิชาอะไรอ่ะ
อ๋อข้ารอตายอ่ะ
รอตายเหรอ
สมัยก่อนข้าเคยทำผิดตั้งมากมายเคยด่าเง็กเซียนข้ามองหน้าใครไม่ติดแล้วท่านบอกว่าลูกท้อมีพิษข้าจึงตัดสินใจกินลูกท้อพิษฆ่าตัวตายใช่แล้วแต่กินตั้งมากมายมันก็ยังไม่ตายสักที
ท่านกินจริงๆเหรอเนี่ย ท่านก่อเรื่องเดือดร้อนอีกแล้วโธ่เอ้ย
ก็ท่านพูดเองนะว่าลูกท้อมีพิษอ่ะ
โอ้แย่จริงๆจะจัดงานลูกท้อวันนี้แล้วจะทำยังไงดีเนี่ยจะทำยังไงดี โอ้แล้วกันโอ้ยตายแล้วตายแล้วพวกนางฟ้ามาเก็บลูกท้อกันแล้วทำยังไงดีทำยังไงดีโอ้ยข้าหลบไปก่อนดีกว่าโอ้ยไม่ไหวแล้ว
อ้าวอุ้ย ไม่มีลูกท้อเลย
เก็บลูกท้อไม่ได้พวกเราจะถูกลงโทษนะผู้ยิ่งใหญ่
ใจเย็นๆข้ามีวิธี เพียง
โอ้ย ขอบคุณมากผู้ยิ่งใหญ่ขอบคุณมากนะ
เอ๊ะเดี๋ยวรอก่อนน้องจือยีทำไมไม่มานางหายดีแล้วหรือยังอ่ะฮะ
หายดีแล้วค่ะเจ้าแม่ทราบว่านางขโมยทานท้อทิพย์จับนางไปขังคุกแล้ว
นางไม่ได้บอกเหรอว่าข้าเป็นคนมอบให้นางอ่ะ
บอกไปก็ไม่มีประโยชน์นางเกรงว่าท่านจะต้องถูกขังคุกนางเลยบอกไปว่านางขโมยเอง
โถ่เอ้ยเจ้าแม่หวังหมู่เจ้าอย่าหวังเลยว่าจะจัดงานได้นี่ เพียง ห้า นี่ย่า นี่
เฮ้ย
ที่จัดงานของเจ้าแม่อยู่ที่นี่แน่ๆเลย
ผู้ยิ่งใหญ่ได้โปรดยื่นบัตรเชิญด้วย
อ๋อข้าไม่มี
ขอโทษนะท่านเข้าไปไม่ได้
ฮะ ถอยไป ข้าจะเข้าไปข้างใน
อ๋อ โอ้โห
<laughs> โอ้ ยอดเยี่ยมจริงๆ โอ้ อ๋อหอม ต้องนี่ก่อนเลยอ๋อฮะ
ผู้ยิ่งใหญ่อย่าดื่มนะดื่มไม่ได้
ทำไมข้าจะดื่มนี่เจ้าต้องดื่มด้วยนะมา
เฮ้ยอ้าว
มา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 เลย
ไม่นะ
กลัวอะไรเล่าดื่มเร็วๆ
ข้าน้อยมีบังอาจผู้ยิ่งใหญ่โอ้
ฮ่าอ๋อ
อ๋อ เออ เออเออ
มาสิเจ้าก็ดื่มด้วยมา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 เอาไปเลย
เออฮะเฮ้ยโอ้โอ้โอ้
รสชาติแปลกๆอย่างกับกินยา
ใครนะบอกว่าพวกเราเป็นเสียผู้น้อยดื่มเหล้าไม่ได้
วันนี้เราเป็นเสียผู้ยิ่งใหญ่ด้วยแหละ
ใช่แล้ววันนี้พวกเราเป็นเซียนผู้ยิ่งใหญ่
ใช่แล้วนี่เป็นที่นั่งของเง็กเซียนเจ้านั่งสิไม่ต้องเกรงใจ้หรอกเอาเลยนั่งเลยนั่งเลย
โอ โอ้
อ๋อ
วันนี้ข้าจะเป็นเง็กเซียน
มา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 
อ๋อ
เจ้าก็มานี่ด้วยสิมาเลยมาเลยมามา
อะไรนะ อ๋อ อ๋อเหรอ
มีที่นั่งเจ้าแม่นั่งลงนั่งลงเลยดีมาก
อ๋อ อ๋อจริงด้วยข้าเป็นเจ้าแม่
เฮีย เง็กเซียนลินเหล้าให้ข้าที
เชิญผู้ยิ่งใหญ่
ไม่ต้องหรอกข้าไม่อยากดื่มเหล้าของเจ้า และยังมีเจ้าแม่ด้วยตาเจ้าแล้ว
อ๋อเจ้าแม่อ๋ออันนี้
ดื่มเลยดื่มเลยดื่มดื่มดื่ม
เอาเลย
ดื่มอีกดื่มอีกดื่มเข้าไป
ไม่ไหวแล้ว
พอแล้วอย่าดื่มอีกเลยอ่ะงั้นก็ปล่อยนางฟ้าจือยีออกมาเร็วๆ
อ่ะ
พวกเราเชื่อฟังผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าไปเร็วๆนับ
เฮ้
ครับ
แต่นี้ห้ามทุกคนรังแกเซียนผู้น้อยนะ
ใช่แล้วอ่ะ นี่
อ้าวเฮ้ย
อ๋อส่งของอร่อยมาอีกแล้วมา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 เล่นด้วยกัน
โอ๊ยโอ๊ย
อ๋อเยี่ยมเลยดื่มสิดื่มมากๆ อ๋อ
โอ้
อ๋อ เดี๋ยวเข้าดื่มมากๆดื่มหน่อยสิดื่มเลย
เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
โหดื่มเลยดื่มเข้าไป
หนุก
โอ้ย เอ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ตำหนักโตซิกง
โอ้ ที่แท้ก็เป็นจวนของไท่ซ่างเหล่าจินก็ดีเขาจะไปคุยกับเขาก็จะรอที่นี่นะ เออ นี่เด็กน้อยไท่ซ่างอยู่ไหม
ผู้ยิ่งใหญ่อาจารย์ไปสอนพระธรรม
อ๋อ แล้วเจ้าทำอะไรอยู่เนี่ย
กลั่นยาครับพวกเราทำแบบนี้ทุกวันเลย
จริงด้วยยาของไท่ซ่างเหล่าจินเป็นทิพย์เด็กน้อยวันนี้ข้าดื่มเหล้ามากไปหน่อยขอยาทิพย์สัก 2-3 เม็ดเอาให้ข้าสั่งเมา
อย่าล้อเล่นนะผู้ยิ่งใหญ่
อ๋
อยาที่เพิ่งกลั่นเสร็จเนี่ยอีกสักครู่จะเอาเข้าตำหนัก
ไม่เป็นไรหรอกให้ข้าชิมดูก่อนสิ
เอาไปไม่ได้นะ
เฮ้ยทำไมอ่ะไม่ได้
อย่าเอาไปนะ
เฮ้ยโถ่นิดหน่อยเท่านั้นเองอ่ะ เฮ้ย ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านนักทีนี้ก็พูดไม่ออกแล้ว ไหนลองดูสิ ไม่เลวนี่อย่างกับกินถั่วอบอย่างนั้นเลย อร่อยดีเหมือนถั่วป่าอ้าด้วย รสชาติไม่เลวเลย อ๋อยาทิพย์ของที่นี่ไม่เลวข้าต้องไปแล้ว นี่ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวสิพวกเรายังง่วงอยู่เลย
ตื่นบอกข้าทีสิคุกหลวงอยู่ไหน
คุกหลวงเหรอจะถามทำไม
พาเข้าไปเดี๋ยวนี้เร็ว
ก็ได้เลิกแล้วฝ่าบาทและเจ้าแม่เสด็จงานลูกทอ
เป็นยังไงเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหม
เทพทั่วสารทิศมากันแล้วล่ะเก็บท่อทิพย์มาแล้วใช่ไหม
เชิญฝ่าบาทกับเจ้าแม่เสวยก่อน
นี่เป็นท้อทิพย์ 9,000 ปีที่เพิ่งเก็บมาเชิญฝ่าบาทเสวยก่อน
อ๋อ
หอ
ทำไมเป็นอย่างนี้
โอ้
ฝ่าบาทแย่แล้วแหละผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าขโมยกินลูกทองกับยาทิพย์แล้วยังเปิดคุกหลวงด้วยตอนนี้หนีกลับไปหัวโกสันแล้ว
โอ้
มาแล้ว น้องลิงเก่งกล้าจริงๆชื่อผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าเป็นเกียรติของพวกเราจริงๆเลย
งั้นพวกเราก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่ด้วยข้าชื่อผู้ยิ่งใหญ่ผิงเทียน
ข้าชื่อผู้ยิ่งใหญ่ฟูไห่
ข้าชื่อผู้ยิ่งใหญ่หุ่นเทียน
ข้าชื่อผู้ยิ่งใหญ่ทงฟองอ่ะ
ข้าชื่อผู้ยิ่งใหญ่ฉีเซิน
ข้าชื่อผู้ยิ่งใหญ่ฉีเซิน
ขอดื่มเพื่อผู้ยิ่งใหญ่ทุกท่าน
มา
แย่แล้วไต้อ๋องมีพวกทหารฟ้ามากมายมาโอบล้อมหัวโกซันของเรา
จริงเหรอเนี่ย
เข้าแล้ว
เอ้ยเมียข้าไม่สบายข้าขอตัวก่อนนะ
ข้าติดธุระจะต้องกลับไปเดี๋ยวนี้นะไปก่อนแล้วกันนะ
โอ้ยข้าไปหมักน้ำปลาก่อนนะ
เอ้ยขอโทษนะพวกเราขอตัวก่อนนะ
ไม่ว่าง
เอาไปก่อนแล้ว
ไปเลย
<laughs> พวกขี้ขลาดตาขาวทั้งนั้น เฮ้ยข้าไม่กลัวพวกมันหรอก <laughs>
白龙马，蹄儿朝西，驮着唐三藏，跟着仨徒弟，西天取经上大路，一走就是千万里。什么妖魔鬼怪，什么美女花瓶，什么刀山火海，什么仙境诡计，什么妖魔鬼怪，什么美女花瓶，什么刀山火海，什么仙境诡计，都挡不住国人轻轻的如一棒，护送师徒唱西去。白龙马，脖儿顶儿急，点拨唐玄奘，小跑仨兄弟，西天取经不容易，容易干不成大业绩。什么魔法狠毒自有招数神奇，八十一难拦路七十二变之地。什么魔法狠毒自有招数神奇，八十一难拦路七十二变之地。师徒四个战斗多么同心合力，邪恶打不过正义。